เราก็มี
พูดคุยสันติสุขระวังใกล้เกลือกินด่าง สิบแปด ปีศูนย์งบกว่า สามแสนล้านได้อะไรกลับมาพหุวัฒนธรรมที่ถามหามีจริงหรือแค่โรยผักชี ติดตามคำตอบได้ในตัวจริงสนามข่าวอาทิตย์นี้สี่ทุ่มครึ่งทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง
รายการโลกรถยนต์วันเสาร์นี้นะครับ เสนอรถยนต์ที่ได้รับรางวัล Car of the Year Japan สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ
พบกับคุณชูศักดิ์ชมจินดาบรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศของนิตยสารฟอร์มูล่าครับ
สวัสดีครับ อย่าพลาดนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ ห้าทุ่มสิบห้านาที ทางเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง ครับ
โอ้ยไม่จบไม่สิ้นสักที
คุณแนนทำอะไรคะหน้า
คุณหมอคะปากกินลิปสติกมากทาปากแล้วก็หายแล้วก็หายปากมันแห้งเนี่ยเติมลิปมันตลอดวันเลยอ่ะ
คะ หมอว่าคุณแนนนอกจากปากแห้งแล้วปากแก่ด้วยนะ
คืออะไรอ่ะ
อยากฟังต้องติดตามรายการของเรา
อ่ะถ้าอย่างนั้นพลาดไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการคุยกับหมออาจิมาสัปดาห์นี้เสนอตอน
โบกมือลาปัญหาปากแห้
ทั้งปากแห้งปากดำปากแก่ปากเหี่ยวปากย่นปากคว่ำต้องดูค่ะวันอาทิตย์นี้บ่ายโมงตรงทางเนชั่นทีวีนะคะ
ง ได้หมดค่ะ ได้หมดค่ะ ช่องยี่สิบสองค่ะ
คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในแวดวงออนไลน์ จนประสบความสำเร็จค่ะ เขามีเคล็ดลับในการทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จวันนี้มาถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันค่ะ กับดรธนโรจน์หรืออาจารย์ออฟ ไอ ที Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ออฟก่อนอื่นเลยเนี่ยในยุคโควิดแบบนี้เนี่ยการขายของออนไลน์เนี่ยมันได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
ครับต้องบอกเลยนะฮะว่าทุกธุรกิจครับโดนผลกระทบครับแบบรุนแรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ
อืม
ธุรกิจร้านค้า
ค่ะ
และคนทำงานประจำครับ บางคนถูกเลิกจ้างหรือถูกว่างงานเลยนะครับแต่สังเกตไหมครับว่าบางธุรกิจเนี่ยเติบโตแบบรวดเร็วเลยนะครับเช่นธุรกิจส่วนหนึ่งนะฮะก็คือแพลตฟอร์มนะครับ
อืม ใช่
หรือธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายบนโลกออนไลน์ครับ เราจึงจำเป็นมากๆครับที่ต้องมีความรู้ครับเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ครับ ต้องเอาร้านค้าที่เราเคยขายได้และขายดีเมื่อในอดีตนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยขายดีไหมฮะ
ค่ะ
มันขายไม่ดีไงต้องเอาย้ายขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ครับ
อื ม ค่ะ แล้วสำหรับฉายาว่า ไอ ที Expert เนี่ยได้มาได้อย่างไรคะ
ตัวอาจารย์เองนะฮะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเดิมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เล่นคณะงิ้วครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นะฮะก็ลำบากมากนะฮะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้ลำบากครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็สอนเราเสมอครับว่าตั้งใจเรียนนะลูกโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ตัวอาจารย์ก็เป็นคนขยันมากครับ
ค่ะ
แล้วเป็นคนชอบด้านไอทีเลยนะครับตั้งแต่เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์เด็กนะครับ
ค่ะ โอ้
ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
อืม
แล้วล่าสุดครับเปิดธุรกิจที่ตัวเองชอบเลย ก็คือร้านเน็ตร้านคอม
อา
เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ธุรกิจร้านเน็ตบูมไหมครับ
เยอะมาก
โอ้โห นะฮะทุกถนนเลยแต่ปัจจุบันเคยเห็นไหมครับ
ค่ะ หายหมดแล้ว
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าเด็กเนี่ยฮะก็มาเล่นอยู่บนโทรศัพท์มือถือกันเยอะขึ้นจึง่ทำให้อาจารย์ครับติดลบและเป็นหนี้เลย
ใช ค่ะ
แต่โชคดีเหมือนกันครับว่านะฮะอาจารย์ได้มารู้จักนะครับธุรกิจออนไลน์แหละครับก็มีอาจารย์เนี่ยครับมาสอนนะครับว่าการทำตลาดออนไลน์ยังไงก็เลยทำให้นะครับในระยะเวลาหกเดือนครับสามารถปลดหนี้ได้เลยครับหนึ่งล้านบาท
อืม ค่ะ โอ้โอ้โฮ
แล้วก็หนึ่งปีครับก็มีกำไรหนึ่งล้านบาท
โอ
นะฮะแล้วก็ทำมาสามปีครับตอนนี้มียอดขายนะครับต่อเดือนเดือนละหนึ่งร้อยล้านแล้วครับ
้ โอ้โฮ แล้วแบบนี้มีเคล็ดลับอะไรมาฝากบอกคุณผู้ชมบ้างไหมคะ?
ครับเคล็ดลับนะครับของการทำธุรกิจออนไลน์นะครับเขาบอกว่าคนเก่งนะครับมักจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองครับ
ค่ะ
คนฉลาดนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น
อืม
แต่ถ้าคนฉลาดกว่านะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จครับวันนี้เราอยากจะเก่งเรื่องอะไรครับเราก็ต้องหากูรูเรื่องนั้นครับมาสอนเรานะครับถ้าวันนี้ครับเราอยากตีกอล์ฟให้ไกลก็ต้องเรียนกับโปรจริงไหมครับแต่ถ้าวันนี้อยากเรียนออนไลน์ให้เก่งครับก็ต้องมาเรียนกับอาจารย์อ๊อฟ
อืมค่ะ ถูกต้อง
IT EXPert ครับ
อืม พูดถึงในวันนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะเก่งทางด้านไอที หรือว่าการตลาดออนไลน์ มีคอร์สอะไรน่าสนใจบ้าง?
ครับต้องบอกเลยครับว่าอาจารย์เนี่ยนำประสบการณ์ครับที่ประสบความสำเร็จครับสามปีเต็มครับมาย่นย่อนะครับในระยะเวลาสามวันครับ
ค่ะ
วันที่หนึ่งนะฮะที่คนอยากรู้เลยนะครับก็คือการทำร้านค้านะครับให้ปังแล้วดังบนโลกออนไลน์ทำยังไงนะครับสามสิบคำครับทรงพลังที่แม่ค้าออนไลน์ต้องใช้ครับแล้วเห็นคำนี้ปุ๊บนะฮะจะทักเรามาคนแรกเลยนะครับและนะฮะบอกเลยครับว่ากลุ่มเป้าหมายที่ซ่อนอยู่เราต้องรู้กลุ่มเป้าหมายครับว่าสินค้าเราควรขายกับจังหวัดไหน
อา ค่ะ อืม
เพศอะไรและอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
และนะฮะจะแถมเทคนิคนะฮะวิธีการครับตอบ inbox ปิดการขายภายในห้านาทีครับ
โอ้โฮ
และวันสุดท้ายครับเป็นวิชาทำมาหากินเลยนะครับสินค้าอะไรขายได้และสินค้าอะไรขายดีอาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยขายของออนไลน์อยู่แล้วนะครับอยากขายของออนไลน์ทุกสินค้าครับขายได้ครับแต่มีสินค้าบางตัวเท่านั้นครับที่ขายดีอยากรู้ไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม อยากรู้
สินค้าที่ทำให้ผู้หญิงเป็นแบบนี้ครับสวยกว่าเก่าขาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยผอมกว่าใครแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมครับ
อุ๊ยอยากได้เลย
ใช่และสำหรับรายการนี้นะฮะแถมอีกสามวันครับวันแรกเนี่ยจะแถม
<chuckles> ค่ะ อืม
TikTok Marketing ครับการทำล้านวิวทำยังไงนะครับการแต่งภาพตัดคลิปครับการทำยูทูบเบอร์นะฮะยังไงบ้างและการใช้
ค่ะ อ๋อ
ไลน์ Marketing ครับเป็นสามบวกสามเป็นหกวันหกวิชาครับ
คอร์สราคาแพงไหมคะ?
ครับต้องบอกก่อนครับว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะฮะตอนนั้นเนี่ยเราขายคอร์สกันแล้วประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับอาจารย์ก็เห็นใจนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะรายได้ลดลงก็เหลือราคาแปดสิบเก้าบาทครับ
ค่ะ อืม โอ้โฮ
ใช่นะฮะและสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการนี้นะครับหนึ่งร้อยคนแรกนะครับให้เข้ามาเรียนฟรีเลยครับโทรนะครับมาที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ หรือ add ไลน์มาที่ ไลน์ แอดนะฮะ เอ็ม เอส เจ็ดแปดเก้า ครับหนึ่งร้อยคนแรกเข้ามาเรียนฟรีกันได้เลยครับ
นิดหนึ่ง แล้วถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่แล้วบอกว่าไม่เก่งไอทีเรียนได้ไหม?
ครับต้องบอกเลยครับว่านะฮะในบรรดานักเรียนของอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
รุ่นละนะครับเพราะว่าประมาณครึ่งหนึ่งครับเป็นผู้สูงวัยเลยนะครับ
อืม
และสมัยก่อนเนี่ยเป็นภาระให้กับลูกหลานครับแต่ปัจจุบันนี้ลูกหลานมาเป็นภาระเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้โหอ่ะย้ำโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับรายการนี้นะฮะจากราคานะฮะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเหลือเพียง แปดสิบเก้า บาท เป็น หก วันครับ หก วิชาครับนะฮะหนึ่งร้อย สายแรกนะครับ เข้ามาเรียนฟรีกันได้เลยนะครับ สามารถแอดไลน์มาที่ เอส เจ็ดแปดเก้า ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ ครับ
เริ่มต้นเพียงแค่ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นสามารถตั้งตัวได้แน่นอนและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ ออฟ IT Expert มากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ ไวต้าเดลี่ วิตามินผักและผลไม้รวม ยี่สิบสาม ชนิด มีส่วนช่วยเสริมให้ร่างกายได้รับวิตามินให้ครบถ้วน ใช้อย่างมั่นใจ ไวต้าเดลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาเนชั่นทันข่าวเที่ยงนะคะ อยู่กับเราสองคนค่ะ วันนี้เราพบกันวันเสาร์ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่ตะนารากรติยายนนะคะ และดิฉันสุภวรรณโตค่ะ
ค่ะวันนี้อากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนะทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะเป็นมาประมาณ
ค่ะ
สองสาม วันละแต่ว่าวันนี้ตอนเช้าฝนตกอยากให้คุณผู้ชมคุยกับเราหน่อยนะคะว่าอยู่ในพื้นที่ไหนจังหวัดไหนอำเภออะไรวันนี้ตอนเช้าอากาศเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยนะคะมันมีหลายสัญญาณกรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่อากาศจะหนาวเย็นมากขึ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ หลายคนบอกว่าอยากจะให้อุณหภูมิลดสักประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ค่ะ
ในห้วงเวลานี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อากาศเริ่มจะเปลี่ยนแปลงอาจจะเริ่มเย็นลง แต่การเมืองร้อนแรงไม่เลิกเลยค่ะ
ร้อนแรงไม่เลิกแล้วก็มันก็พลิกด้วยนะ
ใช่ มีจุดเปลี่ยนจุดพลิกต้องจับตากันแบบไม่กระพริบนะคะ มีประเด็นเรื่องของ ยี่สิบเอ็ด สส ในพลังประชารัฐนะคะ
ค่ะ
ที่ถูกขับพ้นพรรคมานำทีมโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แต่ล่าสุดคุณผู้ชมคะ ปรากฏว่าหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด สส ค่ะ คุณสมศักดิ์นะคะ คุณสมศักดิ์พันธ์เกษม สสนครราชสีมา เมื่อวานนี้มีการส่งหนังสือไปยังหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ คุณสมศักดิ์บอกว่าขอให้ทางพรรคยกเลิกมติที่ประชุมร่วม เป็นการประชุมกรรมการบริหารพรรครวมไปถึงสส มติให้คุณสมศักดิ์เนี่ยออกจากการอยู่ในพลังประชารัฐ
ค่ะ
ก็เลยมีคำถามตามมาเอ้าตกลงไม่ได้อยู่ในกลุ่มในกวนของร้อยเอกธรรมนัสหรอกหรือ
ใช่
เกิดอะไรขึ้นวันนี้เราวิเคราะห์เจาะลึกกันนะคะสองจุดที่พลเอกประยุทธ์จะพลิกเกมนะคะแล้วก็จับตาให้ดีว่าจะเป็นกวนนี้เสี่ยงเป็นโมฆะหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
กับ ยี่สิบเอ็ด สสที่ถูกขับพ้นพรรคไป
อ่ะ ดูการวิเคราะห์ด้วยนะคะ จะได้ติดตามข่าวการเมืองอย่างสนุกสนานแล้วก็เข้าใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่มาดูเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ เวลาประมาณตีสามเศษๆค่ะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีชาวต่างชาติสองคน ก็กำลังนั่งดื่มสุราอยู่หน้าบ้าน ร้องเพลงเสียงค่อนข้าง